สวัสดีครับต๋อมโกสัมพีครับ วันนี้นะครับผมมีเหรียญนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ ปริสุทโธนะครับ วัดบ้านไร่ นะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ส่วนอีกด้านนะครับก็จะเป็น หลวงพ่อโสธรนะครับ ซึ่ง เป็นพระผงนะครับ เป็นพระผง ฝั่งนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ซึ่ง พระผงนี้ครับผมก็เก็บไว้นานแล้วนะครับ จึงเอาออกมาให้ท่านได้ชมนะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับ หล่นนะครับหล่น ลงพื้นนะครับผม หลุดมือผมนะครับ หล่นลงพื้นทำให้ เสียหายไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ เป็น พระนะครับที่ผมสะสมไว้นะครับ จึงเอาออกมาทุกท่านได้ชมกันสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า ส่วนเรื่องข้อมูลประวัตินะครับ เหรียญนี้นะครับก็ เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้านะครับผมหาข้อมูลมาให้นะครับผมพยายามหาข้อมูลแล้วนะครับ ก็มีอยู่แต่ว่า ข้อมูลไม่ชัดเจนนะครับข้อมูลไม่ละเอียดนะครับ มีข้อมูลพื้นๆนะครับ แต่ว่า โดยละเอียดนะครับการ จัดสร้างนะครับเรื่องการจัดสร้าง เรื่อง เกี่ยวกับ วัดนะครับที่จัดสร้างนะครับ และ ผู้ที่จัดสร้างนะครับแล้วก็ ปีพ.ศ.ที่จะสร้างนะครับข้อมูลต่างๆยังหาอยู่นะครับ เดี๋ยวจะ มาแจ้งให้ทุกท่านนะครับ มาอธิบายมาบอกทุกท่านนะครับได้รู้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบหน้านะครับส่วนวันนี้ก็ ขอแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ